จัดว่าน่าอิจฉาสุดๆอยู่ในขณะนี้สำหรับเรือนหอของเหล่าคู่รักดาราที่ออกแบบและตกแต่งได้หรูเลิศอลังการสมกับเป็นซุปตาจริงๆสวัสดีครับ ร้อยแปด Story ได้รวม สิบ อันดับเรือนหอคู่รักดาราที่เพิ่งลั่นระฆังวิวาห์ไปหมาดๆหรูหราอลังการที่สุดมาให้ทุกท่านได้ชมกันแต่ละหลังจะอลังการงานสร้างขนาดไหนไปชมกันเลยครับ อันดับ สิบ เรือนหอของคู่รักนักร้องหนุ่มเสียงดี กวาง ab normal และน้ำหวาน ซาซ่า อันดับ เก้า เรือนหอของคู่รัก ดีเจแมน พัฒนพล และนักร้องสาว ใบเตย อาร์สยาม อันดับ แปด เรือนหอของคู่รักนางเอกสาว มิว นิษฐา และไฮโซเซน ธราภุช อันดับ เจ็ด เรือนหอของคู่รักนางเอกสาว ยุ้ย จีรนันท์ และพระเอกหนุ่ม ธัน ธนากร อันดับ หก เรือนหอของคู่รักพระเอกหนุ่ม ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา และนาน่า ธันยา อันดับ ห้า เรือนหอของคู่รักพระเอกหนุ่มหล่อ โดม ปกรณ์ ลัม และนักร้องสาว เมทัล สุขขาว อันดับ สี่ เรือนหอของคู่รักนักแสดงหนุ่ม บอย พิษณุ และอาแมนด้า อันดับ สาม เรือนหอของคู่รักดีเจคนเก่ง ดีเจพีเค ปิยวัฒน์ และนักแสดงสาว โยเกิร์ต ณัฐชา อันดับ สอง เรือนหอของคู่รักพระเอกหนุ่มหล่อ หลุยส์ สก๊อต และนักแสดงสาว นุ่น รมิดา อันดับ หนึ่ง เรือนหอของคู่รักนางเอกสาว ริต้า ศรีริต้า และไฮโซกรณ์ ณรงค์เดช ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ